ข้อ O30 ช่องทางแจ้งเรื่องร้องเรียนการทุจริตและประพฤติมิชอบ ก่อนที่จะอธิบายรายละเอียดองค์ประกอบด้านข้อมูลของข้อนี้ จะขอพูดถึงผลการประเมิน IT ออนไลน์ในปี 2564 ที่ผ่านมา ซึ่งในข้อ O30 นี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่ไม่ได้คะแนนในข้อนี้มีจำนวนถึง 147 แห่งจาก 225 แห่งครับ คิดเป็นร้อยละถึง 65 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั้งหมด ซึ่งถือว่าในข้อ O30 นี้เกินครึ่งที่ไม่ได้คะแนนในข้อนี้ครับ ดังนั้นในการประเมิน IT ออนไลน์ในปี 2565 นี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่ไม่ได้คะแนนนะครับ ก็ต้องตรวจสอบรายละเอียดในข้อ O30 ช่องทางแจ้งเรื่องร้องเรียนการทุจริตและประพฤติมิชอบ ซึ่งมีรายละเอียดองค์ประกอบข้อมูลดังต่อไปนี้ ช่องทางแจ้งเรื่องร้องเรียนการทุจริตและประพฤติมิชอบครับ มีองค์ประกอบด้านข้อมูลที่ต้องเผยแพร่ดังนี้ แสดงช่องทางที่บุคคลภายนอกสามารถแจ้งเรื่องร้องเรียนการทุจริตและประพฤติมิชอบ ของเจ้าหน้าที่ของหน่วยงาน ผ่านช่องทางออนไลน์ของหน่วยงาน โดยแยกต่างหากจากช่องทางการร้องเรียนทั่วไป เพื่อเป็นการคุ้มครองและเป็นการคุ้มครองข้อมูลของผู้แจ้งเบาะแส และให้สอดคล้องกับแนวปฏิบัติการจัดการเรื่องร้องเรียน การทุจริตและประพฤติมิชอบ สามารถเข้าถึงหรือเชื่อมโยงไปยังช่องทางข้างต้น ได้จากเว็บไซต์หลักของหน่วยงาน ดังนั้นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่จะได้คะแนนในข้อนี้ ข้อมูลที่ต้องเผยแพร่จึงต้องมีรายละเอียดครบทุกองค์ประกอบ จะขาดข้อใดข้อหนึ่งไม่ได้ ซึ่งจะขอยกตัวอย่างเพื่อให้เห็นเป็นแนวทางประกอบในการนำไปดำเนินการครับ ผู้รับผิดชอบในข้อ O30 จะต้องตรวจสอบบนเว็บไซต์ของหน่วยงานของท่านว่า ช่องทางการร้องเรียนการทุจริตและประพฤติมิชอบ ได้แยกออกจากช่องทางร้องเรียนทั่วไป เป็นอีกช่องทางหนึ่งหรือไม่ ซึ่งเป็นข้อสังเกตว่าการประเมิน ITA ในปีที่ผ่านมาของข้อนี้ ที่หลาย ๆ เขตพื้นที่การศึกษาไม่ได้คะแนน อาจเนื่องจากใช้ช่องทางการร้องเรียนทั่วไปนำมาตอบในข้อ O30 ซึ่งสาเหตุที่ต้องแยกช่องทางการร้องเรียนดังกล่าว ก็เป็นการคุ้มครองข้อมูลของผู้แจ้งเบาะแส และเพื่อให้สอดคล้องกับแนวปฏิบัติการจัดการเรื่องร้องเรียน การทุจริตและประพฤติมิชอบ ที่กำหนดไว้ในคู่มือหรือแนวทางจัดการเรื่องร้องเรียนการทุจริตและประพฤติมิชอบของหน่วยงานท่านที่ได้เผยแพร่ไป ซึ่งท่านสามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้จากคู่มือการประเมิน ITA ออนไลน์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา 2565 นี้ครับผม